เบิ่งวนหั่น
เอาพี่น้อง จะทำไก่อะไรกับบลูอุสุไก่ ใส่อย่างแน่เลยทั้งนี้นะทั้งลุมนะก่อนเครื่องนะ รสดีบ่
หลายอย่าง
เอา
ดีด้วย
คือมีอันเม็ดอันนี้ซะ มีอย่างพริกไทยบ่นะ
ใส่งามันอยู่บ่วะ
บ้าบ่ต้องใส่
แซ่บตัวได้ใส่งามัน หอมอยู่ได้นะ เหมือนได้ใส่งามัน
ยายแพงบ่ได้มาเอาบ่
เอาหยัง
งา
บ่
อืม เบิ่งสูตรอุสุไก่อุสุไก่จ้า เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ฮะข้างหม้อ
อืม
ข้างมันไหม ข้างใส่แบบใด อันนั้นคือ คือเฮ็ดหยัง คือเฮ็ดใบตอง
ฝาปิดมัน
ฝาปิด ฝาปิดหม้อหนึ่งนะ เอา ทำยังไงต่อ อ๋อ โอเค โอ้ใบตองปิดก่อนเพื่ออะไร คือใบตองปิด ทานซำนี้พอดีสุกบ่ เตาเตะเตาบ่เตะก็บ่ใส่ มาใส่ดูสิ อ๋อเอาน้ำมาใส่แบบนี้ โอ้คือใส่น้ำลายแท้
โอ้ยน้ำมันร้อนแล้วก็เปลี่ยน
โอ้ น้ำร้อนละเปลี่ยน อุสุไก่ ไม่ปิดฝาเหรอเตานะ
บ่ มีแต่มันร้อนแล้วสิเปลี่ยนออกนะ
เปลี่ยนจากน้ำ
มันร้อนทั้งสองสามน้ำแล้วมัน
มันฟดสองสามน้ำมันฟดหรือมันหอน
มันร้อนก็เปลี่ยนมันร้อนก็เปลี่ยนไป
บ่ได้บ่ได้ฟดแม่นบ่ มันก็บ่ฟดแล้วเนาะบอกไปเนาะ
โคตรทั้งลมมัน
โอเค อืม ไปดูทำปลาเราดีกว่า ปลาของเรายังไม่ได้ใส่ขี้เลย อันตอนนั้นเด้ซะจงไว้นะ เอากระมังมาให้เนี่ย สิมาใส่ขี้ปลาได้แบบนี้ อันนี้คือปลาในน้อย โอ้ยบางในทางสดนะยังกระแมบกระแมบอยู่ขึ้นมาแล้วมาโลดพี่น้องเลยนะ ยังหายใจแวบๆอยู่ สดมาก บ่ได้ปลาตัวใหญ่คือมือนั้น เพราะว่าน้ำลด น้ำมันลดลง แต่ก็ใหญ่อยู่ ปิงบ่เนาะยายแพงเราบ่อยากปิงบ่ ยายลำ ยายลำแล้วมักกินปิง